ค่ะปลูกแตงไทยจะปลูกในกระถางไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไปตั้งแบบสถานที่แบบพื้นที่กว้างๆมีหญ้านะ อันนี้เป็นพันธุ์แบบลูกยาว ดินนี่ก็ซื้อดินแบบว่าเป็นดินปลูกเนาะ แล้วก็เขาก็มีปุ๋ยให้ โอเค เดี๋ยวให้น้ำ เด็ดใบก่อน แตงไทยเนี่ย บางทีถ้าเจอฝนตายนะ เครือเถาตายเลยแหละ ประเภทแตงน่ะ ถ้าน้ำเยอะก็ไม่ค่อยดี ตาย อ่ะ เดี๋ยวให้น้ำเขา อันนี้กล่องนี้ก็รีไซเคิลใช้ได้ ครั้งต่อไป เดี๋ยวรดน้ำ ค่ะประเภทผักเรากินหมากกินผลนะ ปลูกคู่ ปลูกขี้จะดีที่สุด อย่าปลูกเดี่ยว เพราะว่าถ้าปลูกคู่กับขี้เนี่ย มันจะช่วยผสมเกสรกันเองโดยแบบลมพัดเนาะ ลมพัดเกสรมา ถั่วก็เหมือนกัน แตงก็เหมือนกัน มะเขือพริกเหมือนกัน มีบางคนเข้าใจผิด เออ พื้นที่นิดเดียว ปลูกแค่ต้นเดียว ไม่รู้จะทำอะไร เดี๋ยวกินไม่ทัน อย่างน้อยก็ปลูกคู่กับขี้นะ สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย ถั่ว ถั่วแตง พวกน้ำเต้า พวกพริก มะเขือ อะไรเงี้ย บวบ อ่า บวบด้วย บวบหอม บวบเหลี่ยม ถ้าแบบกะเพราโหระพาไม่เป็นไร ปลูกเดี่ยวก็ได้ เรากินใบ โอเค ช่วงนี้เอากระถางไว้ข้างนอกได้ อากาศเริ่มอุ่นแล้ว โกลเด้นวีคแล้ว วันนี้ก็วันอะไรนะ วันที่หนึ่ง ช่วงนี้ก็จะใกล้โกลเด้นวีคเนาะ วันที่หนึ่งไม่ใช่โกลเด้นวีค วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งพฤษภา ก็โอเคแล้วอากาศตอนนี้ เขาจะปลูกน้ำเต้าแบบอีกพันยาวๆนะ จะปลูกรอว่าจะเอาขึ้นค้างเนาะ เดี๋ยวเจาะดูกัน เจาะเว้นระยะประมาณสองสามเซนก็ได้ เจาะรูระบายเวลาให้น้ำเนาะ นี่ สี่ด้านเลย โอเค อันนี้สิบสี่ลิตร เขา เอ่อทางบริษัทเขาผสมปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องผสมปลูกไป พอมันไม่งามประมาณสักสองสามอาทิตย์ค่อยมาให้ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำ อาจจะให้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยคอกปุ๋ยเม็ดได้หมด เดี๋ยวพับลงไป พลาสติกนี่มันจะไม่ค่อยทนเหมือนถุงปุ๋ยนะ ถ้าจะเปลี่ยนใส่ถุงปุ๋ยก็ได้ ถ้าใส่ถุงปุ๋ยแบบในร้านในช็อปมันมีนะ ถุงปุ๋ยมันจะไม่ต้องเจาะ เจาะรูระบายนี่เอาไว้ตรงนี้ เอาลงลึกๆหน่อย ลึกๆให้มันคล้ายๆว่า ช่วงลึกนี่ก็ประมาณนี้เนาะ ให้มันกบตรงนี้ตรงโคน โอเคเดี๋ยวให้น้ำ ค่ะการให้น้ำในถุงเนาะ ถุง อ่า พลาสติกเนี้ย ค่อยๆให้นะ บางทีเราให้ไปแบบอัดเต็มที่นะ มันจะอัดดินขึ้นมา แต่ทำให้ต้นกล้า เอ่อ อะไรนะ ลอยขึ้นมา แล้วก็ปุ๋ยก็เหมือนกัน มันจะลอยขึ้นมา ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆให้น้ำ แล้วก็รอสักพัก มันไม่เหมือนในกระถาง การปลูกผักในถุง ถุงดินเนาะ ถุงปุ๋ย แล้วก็ในกระถาง มันจะมีข้อดีคือเรื่องของวัชพืชดูแลง่ายให้ปุ๋ย แต่ข้อเสียคือ ถ้าแบบ ผักต้นกล้าผักเนาะ มันโตเต็มที่น่ะ รากมันจะอย่างถึงนี้ แล้วทีนี้เราต้องคอยให้น้ำเกือบทุกวัน ถ้าไม่ให้น้ำมันก็จะเหี่ยวเฉาตายได้ แต่ถ้าเป็นกระถางเนาะรากมันถึง ถึงไอ้ก้นกระถางอะ เอาที่จานจานรองของกระถางเนาะมาวางวางเสร็จแล้วก็เราให้น้ำให้น้ำมันก็จะขังไว้มันก็ช่วยได้นะ ยิ่งหน้าร้อนอะ มันพื้นดินของต้นกล้าผักและกระถางมันจะแห้งเนาะ ต้องคอยระวัง โอเค เนี่ยนะมันก็จะพุ่งออกมาอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าน้ำน้ำมันเยอะ มันจะไม่แช่ เดี๋ยวปีหน้าค่อยปูผ้า พลาสติกดำให้เขา อันนี้มันเจอ นะเจอฝนบ่อยนะ